ร้านผัดไทยที่ชาวต่างชาติบอกว่าสุดยอด แต่คนไทยบอกว่าจริงเหรอ
ออสพูนโรยช้อน
ใช่ค่ะ จาก สองร้อย กว่าร้านค้า
อันนี้คือบะหมี่กรอบผัดไทยครับผมจะมีที่เดียวในโลกเกาหลีมาวันละยี่สิบกว่าโต๊ะอัพทุกวัน
ยี่สิบกว่าโต๊ะ
วันนี้ไปลุยกับน็อตโตะกัน
นี่แฟนรายการ Make Awake คุ้มค่าตื่นนะคะ ใครที่เฝ้ารอไม่ว่าจะเป็นส่วนลดแพ็กเกจใดๆก็ตามแต่อย่าลืมนะเช่ารถแบบเรานี้ก็มีโค้ดพิเศษสำหรับแฟน Make Awake นะคะ ขึ้นโค้ดให้แล้วกันค่ะ แน่นอนสิทธิประโยชน์ไม่ว่าประกันชั้นหนึ่งเอ่ยที่เราจะได้มาเนาะคือรถช้า สามสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนั้นเลยนะ แล้วก็เรารับรถที่ไหนจะก็คืนที่อื่นได้ รถเล็กรถใหญ่จะเป็น เอส ยู วี รถเล็กอะไรอย่างนี้มีหมดนะ และอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปดูสิทธิประโยชน์นะคะ เริ่มต้นแบบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่บอกคือต้องมีโค้ดสำหรับแฟนรายการเท่านั้นนะคะ ก็เราก็ได้เลย เป็นผัดไทยที่ดังในระดับว่าต่างชาติรีวิวว่าถ้ามาเมืองไทยต้องมากิน เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะรสชาติเป็นยังไงเป็นรสชาติแบบคนไทยหรือเปล่า ตั้งอยู่ตรงนี้คือเสาชิงช้าเนาะย่านนี้ก็โอ้โหอาหารการกินเยอะแยะมากมาย
ที่นี่จะเป็นผัดไทยสูตรโบราณนะคะ
จ้ะ
ของเราจะมีเครื่องปรุงในน้ำผัดไทยจะมีแค่สามอย่าง มะขามเปียก น้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ บะหมี่กรอบผัดไทย
ที่ชาวต่างชาติที่เขารีวิวกันมาว่าประเทศไทยนี่แหละคือแทบจะเป็นผัดไทยที่ต้องมากินก็คือมีกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเส้นกรอบ อันนี้เป็นเส้นของโบราณ แล้วก็หอยทอดโบราณ ต้องลองค่ะ
ต้องลองทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ออสพูนโรยช้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้หนึ่งช้อนจาก สองร้อย กว่าร้านค้า
พี่ป๋อมครับ
พี่ป๋อมเราดูจากในรูปก็ดูน่าน่าทานมากก็เลยอยากสงสัยว่าเอ๊ะแล้วรสชาติอะถูกปากฝรั่งแล้วสำหรับคนไทยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะหนูก็เลยแบบ
จริงๆก็คือเป็นแบบโบราณจะเป็นที่ถูกปากที่สุดคือของคนเกาหลีเกาหลีมาวันละยี่สิบกว่าโต๊ะอัพทุกวัน
ยี่สิบกว่าโต๊ะโด่งดังไปทั่วโลก
เพราะว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้าคนไทยนะ
จ้ะ
สามสิบกว่าครอบครัวบอกว่าเกลียดคนนี้มากเพราะว่าทำให้ชีวิตเขาอยู่ยาก
<laughs>
ไปกินผัดไทยไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปสมุยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนก็ตามแต่
เขาก็ไม่กินอาหารทะเลทุกมื้ออาหารเหนือทุกมื้ออาหารอีสานทุกมื้อเขาอยากทานผัดไทยเขาก็ทานพอทานเสร็จเขาบอกกลับมากรุงเทพต้องมาล้างปากแล้วทำไมต้องพูดเหมือนกันหมดเลยโดยเฉพาะว่าผู้ใหญ่อะจะชอบ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บะหมี่กรอบผัดไทยมากเพราะว่ามีที่เดียวในโลก ดีไซน์เองเป็น signature ของเรา
สุดยอดมากนะคะ
เดี๋ยวจะลงมือเองด้วย
ว้ายจริงเหรอคะว้าวสุดยอด
รับรองว่ามาทานแล้วเนี่ยถ้าไม่อร่อยไม่คิดเงิน และไม่เคยมีใครไม่ต้องจ่ายจ่ายทุกคนเพราะมันอร่อย <laughs> อันนี้ inspiration ก็มาจากหมี่กรอบราดหน้า ก็เลยออกแบบจะต้องทำให้มันกรอบให้ได้ กว่าจะสำเร็จมาเป็นแบบ
กี่จานนะคะพี่ป๋อง
สิบกว่าจาน เพราะว่าหนึ่งต้องเสิร์ฟยังไงให้สวยอย่างที่สอง่
ใช
ถ้าคลุกมาจากในครัวมันจะไม่สวยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าคลุกจากในครัวแล้วไม่ถูกเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะไม่กรอบ ต้องให้ลูกค้าคลุกเองจนคำสุดท้าย และถั่วร้านเราจะคั่วเองใหม่ทุกวัน
โอ้ถั่วสำคัญมากนะคะ
ครับและกุยช่ายร้านนี้ต้องลองทานเพราะผมจ่ายแพงกว่าร้านอื่น อันนี้คือกุยช่ายที่ไม่ผ่านการออกดอก ทั่วไปเขาออกดอกหนึ่งครั้งเขาจะตัดดอกไปขาย
ค่ะ
เขารอแทงดอกรุ่นที่สองเขาตัดดอกไปขายแล้วเขาต้องล้างร่องสวนเขาถึงตัดต้นมาขายมันถึงแข็งเหนียวและแก่เหม็นเขียว อันนี้ไม่ผ่านการออกดอก หอยทอดอันนี้เป็นแบบโบราณ สังเกตว่าจะไม่เคยเจอร้านไหน จะกรอบนอกนุ่มใน มีเนื้อสัมผัสแป้งให้เคี้ยว แล้วก็ไม่อมน้ำมัน หอยทอดโบราณต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าเกิดมาก็ทานอย่างเงี้ย เอาหน้าการันตีได้ว่าโบราณขนาดไหน
ไม่
อันนี้คือบะหมี่กรอบผัดไทยที่เดียวในโลก หนูบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ทานเผ็ดไหมครับ เผ็ดนิดนึง
เผ็ดค่ะ
โอเคครับ เพราะว่าลูกค้ามาครั้งแรกเนี่ยจะงงว่าทานยังไง ก็ทานแต่หมี่ข้างบนเครื่องมันอยู่ข้างล่างสำหรับลูกค้าใหม่ถ้าว่างจะพยายามมาคลุกให้เลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
นี่
้
เสียงกรอบแบบนี้เลย
ใช่
และถ้าเกิดคลุกมาจากในครัวหนึ่งเสิร์ฟไม่สวยอย่างที่สองถ้าคลุกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่ถูกเสิร์ฟมันจะนิ่มต้องคลุกบนโต๊ะแล้วมันจะกรอบจนถึงคำสุดท้ายครับ ลองชิมดูครับบอกบอกอารมณ์หน่อยสิไม่ต้องอวยนะห้ามอวย
สุดยอด
ดีใจมากครับ
คำถามของโตะที่มาที่นี่คือเป็นรสชาติคนไทยหรือเปล่า บอกเลยว่านี่คือเป็นแบบใช้คำว่าเป็นผัดไทยโบราณที่มีความหวานเปรี้ยวเผ็ดแบบไทยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หนูงงคือทำได้ไงคือว่ามันมีโพรงข้างในอ๋อมันมันเหมือนกับมัน
มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนี่
มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในคือมันไม่ได้กรอบแข็งทีนี้พอซอสต่างๆของผัดไทยที่เข้มข้นมันซึมเข้าไปอยู่ข้างในตอนที่เราเคี้ยวมันจุยซี่อยู่ในนั้นเส้นโอเค
อันนี้เป็น signature ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวลองทานแบบเส้นจันทร์โบราณ แล้วดูซิว่ามันซึมไหม
เรื่องจริง อันนี้แบบไม่ใช่แบบอวยอวยชัยชัยโยอะไรเลยนะ อันนี้คือแบบมันเป็นแบบที่ตัวพูดจริงๆ มันเป็นกรอบแบบแต่ว่าแบบตั้งแต่ขั้นตอนการทอดเส้นที่เรากินอะไรของทอดแล้วข้างในมันเป็นโพรงนึกออกไหมคือแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเออใช้คำนี้แล้วซอสมันซึมเข้าไปข้างในอ่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟเส้นจันทร์ผัดไทยแบบโบราณ เดี๋ยวลองชิมแบบโบราณบ้างสิ และสังเกตนะครับบนโต๊ะของร้านพี่ป๋อมอะจะมีแค่พริกป่น
จริง
ไม่มีอย่างอื่นวางให้เลยเพราะไม่รู้จะวางเพื่อ
โอ้จริงจริงค่ะ เพื่อสามรสคือนี่ของแท้แล้วคือเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวแบบเหมือนมะขามเปียกอะไรแบบอืมวางเพื่อ
นี่คือเส้นจันทร์นะครับ
ค่ะ
ที่เงาเงาเนี่ยไม่ใช่น้ำมันนะน้ำตาลปี๊บสังเกตได้จากพื้นจานพอเราทานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพื้นจานเนี่ยจะแห้งอ่ะลองทานครับ
สังเกตว่าคุณโนโตะกุ้งเกิ้งไม่ได้ตักเลยนะคะมันด้วยอะไรคะมันถึงนิ่งหนึบแบบ
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบหนับ
แล้ว
ขนาด
แล้วที่บอกเมื่อกี้บอกว่าซอสมันไม่ซึมเข้าเส้นใช่ไหมแล้วร้านพี่ซึมไหม
ซึม ซึม ซึม
เพราะทุกอย่างทำออกมาจากหัวใจครับ
มันออกมาทางอาหารเลยอ่ะอือหือ
คราวนี้เข้าใจยังว่าทำไมรีวิวถึงดี
หนูขอกอดทีนึงเลยอ่ะ
ก็ต้องยอมนะ <laughs> ดีใจชอบให้ลูกค้ามีความสุขไงแล้วคราวนี้ชีวิตอยู่ยากแล้วใช่ไหม
รู้สึกดีใจ อยู่ยากคือถ้ามาขนาดนี้มันเกิดความท้าทายแล้วเหรอว่าหอยทอดในแบบพี่ป๋อมเองเป็นยังไง
มา ว่าแล้วก็มาชิมเลยอันนี้แบบโบราณอ่าตักเองเลยวันนี้หรือจะลองทำเปล่าๆโดยไม่มีซอสก่อนไหมแนะนำอ่าโอเค
แนะนำก็จัดค่ะได้ยินเสียงกรอบในปากไหมล่ะกรอบนอกนุ่มในที่สำคัญคือไม่มี
กรอบนอกนุ่มใน น้ำมัน
บรรยายเป็นคำพูดออกมาคือพยายามจะนึกอะพี่ป๋อมว่าแบบอะไรดีอะจะใช้คำไหนดี
ราคาเท่านี้บอกตรงกำไรผมไม่ได้ไม่เยอะแต่ผมต้องการถ้าให้ทำไม่ดีไม่ทำภูมิใจว่าทำสำเร็จแล้ว
สำเร็จ
ดึงคนทั่วโลกมาหมดเลยบางคนมาสามปีทุกต้องมาแบงคอกต้องมาทานร้านผม
ขอโทษนะไม่มั่นใจว่ามันยังจะกรอบอะไรเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่พี่พูดไปอ่ะคุณยุ้ยก่อนอ่ะคุณยุ้ยมา
เออ
คือคือ
พูดไม่ถูก
อีอีหมี่กรอบอะไรที่ว่าเราก็เข้าใจได้แต่ว่ามันเป็นหมี่กรอบที่มันกรอบแล้วมันมีโพรงอยู่ในเส้น
ทานนี้นิดนึง เป็นไง
จริงพูดไม่ถูกอธิบายไม่ถูก มันไม่เหมือนผัดไทยที่กินทุกทีอ่ะ ไม่เหมือนเลยค่ะต่าง
เออ อันนี้นโตะการันตีพูดได้เลยใครดูคลิปนี้อยู่แล้วเกิดคำถามของนโตะที่อาจจะเคยเห็นรีวิวแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบถูกปากรสชาติต่างชาติที่ไม่ใช่ไทยไม่อันนี้บอกได้เลยว่าคือไทยแท้ที่สำคัญเลยคือแบบตัวหมี่กรอบผัดไทยนั้นคือเป็นแบบศิลปะใช้คำนี้ Amazing